เฮ้ย สองหัว มีเต้นไก่ด้วยนะฮะ เฮ้ย เกินแม่งสามหัวละ ดูดิไอคนนี้แม่งสวนโคตรคมเลย เบื่อเต้นใหญ่เต้นใหญ่อ่ะ5-0ว่ะ คือน้องเขานะครับมันยิงพี่เสร็จแล้วมันก็มาเต้นใส่ไก่นะครับโอ้โหดูถูกฝีมือราชาวัดดวงต้องเปิดโหมดร่างทรงวัดดวง
กลับมา comeback แล้ว
เองอาจจะ ไม่เวอร์เท่าพี่ดิพี่ป่ะระวังติดนะครับผมตอนนี้ติดแล้วนะครับผม ติดใจครับติดใจครับผมเขาน่าจะไปกับพี่หรือเปล่าน้อง
แล้ว
เอาแป๊บเดียว4-5แล้วเหรอ เอา หัวแตกอะครับโทษทียิงหัวแตกก่อนวงบีบอะครับ
And I hope you let me in, yeah.
มือโคตรเท่อะมือเนี้ย นี่ครับวูล์ฟเวอรีน ช่วงนี้โควิด comeback นะครับน่าจะเลื่อนเปิดเทอมกันนะครับ เฮ้ยมาแล้วอ่ะ เป็นไงครับลูก ว้าวมาลองกอแก๊กมาลองกอแก๊กปั๊บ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  นี่มาดิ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  โอ้โหบอกเลยครับผมหมุนหน้าจอโคตร โคตรไวครับผมเน้นไวครับน้องเน้นไวครับน้อง เฮ้ย สองหัว มีเต้นไก่ด้วยนะฮะเหมียนตึงอะครับเหมียนตึง เหมียนตึงอะครับเหมียนตึงซองเล่นซองเลยว่ะ แต่พี่ว่าพี่ไม่ค่อยตึงซองควางเท่าไหร่วะ มาเลย โอ้โห มาวิ่งรับลูกปืน มาครับผม มาครับผมสแนปสู้กันเหรอวะเรา เฮ้ย เกินแม่งสามหัวละ คนนี้คมจัดครับคนนี้คมจัด
ไม่คมหรอก
โอ้
ถ้าเล่นกับผมก็ไม่ผ่านอ่ะ
กูกับพี่ก็ไม่ผ่านหรอกครับเนี่ยได้แค่สามหัวเฉยครับได้แค่ น่าจะหมดสิทธิ์แล้วครับเนี่ยได้แค่สามหัวพอ แต่งตัวไม่ตึงไง เราแต่งตัวไม่ตึงไงทุกคน
ไม่พี่แปมพี่ test สร้างห้องแล้วก็ต้องไป test บท rank ด้วยให้ได้คิว เหมือนกับแคทเลย
หมดแรงว่าสั้นต้องแมปใหญ่ดีมาหมด ใครเขา test ใครเขา test rank กันครับเขา
เอ้า
test โหมดสร้างห้องกัน
UFO ไง พวกอันเนี้ย CG อ่ะคิวให้ได้เยอะกว่า ใช่โคตรอันเนี้ยโคตรเคร่งอ่ะ
แมน ต้องตึงๆเหมือนผมนะ
<laughs> แหละ
เขาว่าเขาไม่
เอาอีกละชมตัวเองอีกละ
ฝีมืออาจจะตึงๆเหมือนเองเขาบอกว่าต้องหน้าตาตึงๆเหมือนพี่อะแบบหล่อๆเหมือนพี่หน่อยอะ เขาบอกว่าเขาค่อยรับ test อะดิ คือถ้าหน้าตาไม่ผ่านนี่คือหมดสิทธิ์รับ test แล้วนะครับ นี่ เอ้า งงไม่หัว คุณนะครับ
ใครจะชนะเนาะพี่แปมโดนนำละ
ดูดิไอคนนี้แม่งสอนโคตรคมเลย เบื่อเต้นใหญ่เต้นใหญ่อ่ะ 5-0 ว่ะ ได้4หัวนะครับได้4หัวนะครับยังไม่5หัวนะครับ
โอ้โหดูดิ มีแปมโอ้โหจบแล้วพี่แปม
เฮ้ยเขาเก่งจริงเขาเก่งกว่าเองอีกเองหมดสิทธิ์เทียบเขาเลย
เอาหรอเอาหรอ
เองไงจะปากเยอะครับหมดไม่ตึงเท่าเขาเนี่ย
เออรู้ได้ไง
โอ้ยระดับเองอ่ะพี่เอาตีเล่นนะเนี่ยครับคนนี้แต่พี่คนนี้พี่ใช้มือเล่นนะเนี่ยเขายังถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม
เออ <laughs>
อ๋อรู้ละแบตเมาส์พี่ใกล้หมดอ่ะดิเลยยิงไม่ออกไหมมันเลยยิงกระสุนออกแค่ช้าหน่อย
อยากเจอว่ะ
ก็ว่าอยู่แบตเมาส์จะหมดนะครับ ถ้าแพ้ 7-0ก็เกิน
ผมดูการเล่นศัตรูพี่ไม่ค่อยตึงนะไม่เท่าไหร่นะ
พูดแล้ว
คิวเท่าไหร่ จริงอ่ะผมดูอยู่เนี่ยผมดูจริงอยู่เนี่ย
เขายิงคมกว่าเองอะดิ
ไม่คมไม่คมพี่วิ่งให้ท่าเขา มันไม่เท่าไหร่ดิ
โทษทีครับน้องเกมแรกมันมาแล้วครับน้อง มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ
ดูดิผม
น่าจะเกมนี้น่าจะจบสัก 7-5 นะพี่ดูจากทรงแล้วเนี่ย น่าจะ 7-5 จบเกมนะฮะ เดี๋ยว
แล้วที่รัก
พี่จะเอาไอ้เนี่ยปืนอะไรนะวูดดี้ปาร์เกอร์งัดหัว คอยเบิ้งคอยเบิ้ง
ใครอยากเล่นสร้างห้องกับผมไหมในคนในแชทเดี๋ยวผมไปอัดไฮไลท์พี่รอดูด้วย ผมกลับมา
เองอาจจะไม่เบอร์เท่าพี่หรือพี่ว่า
comeback แล้ว ผมกลับมา comeback แล้ว
comeback หรือเปล่าวะ
ระวังติดนะครับผมตอนนี้ติดแล้วนะครับผม ติดใจครับติดใจครับผมติดละติดละติดใจติดใจครับติดใจนะครับ
ได้
ไฮไลท์ครับไฮไลท์อะไรอะไร
อ๋อ คือน้องคนเบาอยู่ไหม อู้ยคนเนี้ย
มันบวกอะไรเหรอพี่ซองไซตามะทำไมพี่ถึงชอบเล่นวะ
damage ไออัตรายิงไง
อัตราครับอัตราเท่าไหร่
อัตรา2
เอาเหรอ
แต่มันไม่ดีเท่าแต่มันไม่ไวเท่าซองชมพูหรอกชมพูมัน reload หรือเปล่าวะ
มันใช่บวก reload ด้วย
ซ้อมม่วงดีเด้ซ้อมม่วง
ซองม่วงบวก reload แล้วก็อัตราสอง
เอาเจอ skill ฮาโตะฆ่าไปเดี๋ยวครับ ขึ้นแดงนะครับ
แต่มัน
แต่ไม่แดงเถือกดิเมื่อกี้
ลบอะไรวะ
ว้าว
เด็กพ่อหนุ่มมาบอกโสดเดี๋ยวบอกพ่อหนุ่มนะครับ ฟ้องพ่อหนุ่มวัดดวงนะครับ
เออ
มันเต้นใส่พี่ป่ะ อ๋อ
มันทำทรงวิดพงวิดพื้น
ซองม่วงมันลดอันแม่นยำ
ใช่ปะ
ใช่เหรอเอฟ
แม่นยำหนึ่งใช่ใช่ ลดมันลดแม่นยำ
เบบี้เบบี้ มาเดี๋ยวครับผมเมื่อกี้
เหลือทำทรงอีกละอาเปาทำทรงโสดอีกละ โอ้
โอ้สุบลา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 บักไอวอลสุบลา โอ้เกินไม่เอาไอวอลออกให้ด้วย เต้นเลยครับผม เขาได้จะไปกับพี่หรือเปล่าน้อง
แล้ว
เอ้าแป๊บเดียว 4-5 แล้วเหรอ เอ้า ไวจังเมื่อกี้ยังเห็น 5-0 อยู่เลยนะครับ
แล้วพวกหน้าตาเหรอพี่
สาขาหนึ่งนี่หน้าตาดีไฮไลท์ตึงนะครับผมคนนี้ อย่างพี่เนี่ยมีให้ดูอยู่นะครับ
ไม่ดอก
เอา 55 แล้วเรา
เอาพี่แปมตามคืนแล้วเหรอ
จาก 50 เนาะกลายเป็น 55 แล้วเนาะ
ขอวันขอวันขอวัน
บอกแล้วครับ
เออเห็นละ
เดี๋ยว นี้ไม่เห็นไม่กล้าเต้นไก่เลยนะเดี๋ยวนี้ เห็นเต้นไก่เลยนะครับ บอกแล้วว่ามันจะจบ 7-5 นะครับน้อง
เอายศไปค่ะ
โอเคมันมาหลังพี่ละ เวลาทำเนียนจัดโคตรเกรียนเองดูดิ พี่เห็นมาแล้วนะไม่อย่างนี้ก็พี่ไม่เห็นอีกหรอ
จะรถส่งอันนั้นเห็นไหมวะ
ดูไปเทศ เอา 65 แล้วหรอ บอกแล้วครับว่าอย่าเชิงอย่าเล่นเกรียนนะครับบอกแล้วอย่าเซิงอย่าทำเซิงครับอย่าทำเซิง ไปเทศยืนหนึ่งมายืนหนึ่งก็เท่ครับยืนหนึ่งก็เท่
ความชอบเกิดจากที่ฉันตื่น
เอาดิพี่แปมชนะ7-5ดิพี่ ดูพี่อยู่เนี่ย
เชด
กูแล้ว
พี่แปมสู้ๆเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยคนดูให้กำลังใจพี่เนี่ย
เดทไอสารจะสู้สายได้ แรงบ่ออกครับผม เมาค้างด้วยทีเนี้ย ยากระเบิดพันยาแป๊บ
จริงว่าไอ้วอได้พร้อมเลย
อ๋อบักไอวอเฮ้ยน้องน้องน้อง เฮ้ยบักฮาเอ้ย เกือบตายวงตายอยู่เว้ย
Straight, need the light, need to breathe.
ปับ
Get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see.
ไม่แตกสี่
I'm too tired to function, but too lost to sleep.
ว่าหัวแตกยากจัง
Hey, I think I need to be on something medication.
มีคนไหนคนหนึ่งตายวง ด้วยนี่
I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated.
เอา
Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's
เอาเอาเอา เอาเอา เอา เอาหัวแตกอะครับโทษทียิงหัวแตกก่อนวงบีบอะครับ
เย้เราอ่ะ
เอ้าโทษทีเป็นไงเป็น
ตึงตึง
ว่าตึงว่า
ไงครับ
ตึง
ตึงว่า
จาก 5-0 กลายเป็น 7-5 นะครับ
<laughs>
ก็ไม่ได้ดีแต่พูดอะเนาะบอกแล้วว่าเชิญคนนี้ไม่ผ่านแต่คนเนี้ยเก่งกว่าไอ้สแวักอยู่ครับ
Wake up, early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, ayy? Wake up.